ครับผมอ่านผิดอ่านเป็น warning นึกว่าคำเตือนเรื่องสงครามนิวเคลียร์
ครับ
<laughs> nuclear warming nuclear warming ไม่ค่อยได้ยินคำนี้นะครับต่างจาก global warming ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับโลกร้อนกับโลกที่ร้อนขึ้นจากการสะสมอาวุธนิวเคลียร์เหรอครับ
อันนี้เป็น wording ของโดนัลด์ทรัมป์ครับ
อืม
นะคือต้องการเปรียบเทียบ เพราะว่า global warming เนี่ยตอนนี้เป็นภัยคุกคามโลกมากมายเหลือเกิน แต่ทรัมป์ก็บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยไอ้ nuclear warming ก็จะล้อไปกับไอ้ global warming เนี่ยนะฮะ มันอันตรายร้ายแรงเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่าและอาจจะมากกว่า global warming ด้วยซ้ำไปโดยความเห็นของทรัมป์นี่นะฮะ ครับนี่คือความเห็นของเขาที่ให้สัมภาษณ์ต่อ นะครับต่อทักเกอร์คาร์สัน เมื่อวันพุธที่แล้วนะฮะในเวลาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยวันที่ 27 มีนาเนี่ย ก็สัมภาษณ์กันยาวเลยนะครับ ชั่วโมงกว่าในหลากหลายเรื่อง นะครับ แต่เรื่องแรกๆที่ผมคิดว่าสำคัญมากก็คือ ภัยคุกคามของสงครามนิวเคลียร์หรือว่าอาวุธนิวเคลียร์ นะครับ เพราะว่า ทักเกอร์คาร์สันเองก็ถามทรัมป์เกี่ยวกับเรื่องความเห็นต่อการที่รัสเซียไปทำสงครามกับยูเครน นะครับว่ามีความเห็นยังไงนะเพราะทรัมป์เคยกล่าวไว้เสมอว่าถ้าตัวเองยังเป็นผู้นำอยู่เนี่ยไม่มีทางเลยที่จะเกิดสงครามนี้ได้และแม้แต่ถ้าเผื่อว่าตัวเองเกิดได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดีครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันแรกๆก็จะพยายามหาทางยุติสงครามนี้ นะครับนั่นคือสิ่งที่ทรัมป์ ได้หาเสียงเอาไว้ตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับนะ เขาบอกทำไมครับเขาบอกว่าทุกวันเนี่ย ความสามารถทางด้านอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างอเมริกากับรัสเซียเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย นะครับของจีนเนี่ยนะฮะทรัมป์ยังเชื่อว่าอเมริกายังนำหน้าจีนอยู่ประมาณสัก5 ปี แต่ถ้าทรัมป์ก็ แต่ว่ากรณีของรัสเซียเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย นะครับแล้วการที่เกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนแยกขั้วแยกฝ่ายนะครับระหว่างนาโต้กับรัสเซียและนาโต้เองก็มีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำนะครับอย่างที่เรารับรู้กันอยู่นี่นะฮะ มันเท่ากับเป็นการขับไล่ให้ รัสเซียเนี่ยเข้าไปร่วมกับจีน กลายเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับจีน นะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทรัมป์ พูดมาตลอดว่านะครับว่าถ้าเผื่อว่าอเมริกามีนโยบายต่างประเทศแบบที่ไบเดนทำเนี่ยมันก็จะเกิดสภาวะอย่างเงี้ย แล้วที่น่าเป็นห่วงเป็นใยก็คืออะไรครับก็คือความร้ายกาจของ อาวุธนิวเคลียร์และสงครามนิวเคลียร์ เขาบอกทรัมป์เองบอกว่า มี การให้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าตลอดช่วงเวลาที่เขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำ เมื่อตอนที่เขาดำรงตำแหน่งเมื่อครั้งก่อนหน้านี้นะครับ 3-4 ปีที่แล้วนี่นะฮะเขาไม่เคยเอ่ยถึงคำว่า
ครับ
nuclear war เลยหรือว่าอาวุธนิวเคลียร์เลยเขาบอกมันร้ายกาจมันน่ากลัวจริงๆ
อืม
มันร้ายกาจขนาดไหนครับทรัมป์ก็บอกกับ คาร์สันนะครับว่า ระเบิดนิวเคลียร์ที่สหรัฐอเมริกาไปโยนใส่ฮิโรชิมานางาซากิเนี่ย คุณต้องคูณ500เข้าไปครับ
อืม
นะมันถึงจะเท่ากับ ระเบิดลูกนั้นนะครับนะ คุณต้องคูณอย่างน้อย500นะฮะแล้วเรานึกภาพดูครับว่าขนาด ระเบิดนิวเคลียร์ลูกไม่ได้ใหญ่โตมากที่เรียกว่าชื่อแฟตบอยก็ดีอะไรก็ดีหย่อนลงไปที่ฮิโรชิมากับนางาซากิมันพังทั้งเมือง คนตายทันทีเนี่ยนะครับ ร่วมแสนคนหรือว่าหลายหมื่นคนแล้วก็ตายตามกันมารวมแล้วแต่ละที่เป็นแสนคนแล้วก็ตายต่อเนื่องเป็นมะเร็งบ้างต่อเนื่องกันอีกไม่รู้ตั้งกี่ปีตั้งกี่ปีนะครับนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันร้ายกาจแล้วมันน่ากลัวจริงๆนะจนกระทั่งไม่กล้าพูดถึง แล้วก็เขาก็เปรียบเทียบนะทรัมป์เปรียบเทียบเห็นไหมไบเดนเนี่ย พูดว่าเป็นห่วงเป็นใยสงครามนิวเคลียร์มาตลอด นะครับพูดจนกระทั่งโลกเนี่ยกลัวสงครามนิวเคลียร์ไปแล้วนะแต่ว่า ไบเดนไม่เคยคิดถึงการหาทาง นำไปสู่ การ หาทางยุติที่ต้นต่อของโอกาสของการเกิดสงครามนิวเคลียร์เลย ตัวอย่างเช่นหาทางที่ทำให้สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันยุติลงได้ เพราะลองถ้ามันไม่สามารถยุติลงได้เป็นไงครับขยายตัวบานปลายและถ้าเบื่อยิ่งนาโต้เข้ามาร่วมโดยตรงนะฮะอันนี้เราวิเคราะห์เพิ่มเติม นะครับเป็นไงครับ เราก็เห็นล่ะว่าผู้นำระดับต่างๆของรัสเซียเนี่ยคนแล้วคนเล่าออกมาขู่ว่ามีโอกาสใช้สงครามนิวเคลียร์แต่ล่าสุดแม้แต่ปูตินเองก็พูดใช่ไหมฮะก่อนหน้านั้นก็จะมีนะครับ เมดเดเยฟนะฮะแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับนะที่พูดถึงในเรื่องกรณีการใช้อาวุธนิวเคลียร์นี่นะฮะแต่ล่าสุดนี้ปูตินพูดเองเลยว่าถ้าเผื่อว่านาโต้เข้ามาร่วมในสงครามยูเครนโดยตรงเอาทหารเข้ามาแล้วก็สู้กับรัสเซียโดยตรงนี่นะครับแน่นอนแหละครับ มันก็เกิดสภาวะ32 รุม 1ใช่ไหมฮะนะครับมันก็เลยทำให้ความล่อแหลมของการเกิดสงครามนิวเคลียร์มันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็นั่นแหละครับผมว่ามันจะทำให้ ไม่มีอะไรเหลือเลยและยิ่งถ้าเบื่อสงครามนิวเคลียร์มันเกิดเนี่ยคุณจะ ลงทุนแก้ไขปัญหา global warming ไปเยอะแยะมากมายไม่มีประโยชน์ครับ เพราะอะไรครับเพราะมันทำอะไรโลกก่อนที่ ไอ้ความสำเร็จของการแก้ไขปัญหาโลกร้อนหรือว่า climate change เนี่ยมันจะสำเร็จผล เพราะกว่ามันจะสำเร็จผลเนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อย 20-30 ปี ตัวอย่างเช่นตั้งเป้าไว้ว่าคุณจะ neutral carbon nization เนี่ยนะครับในบรรดาประเทศพัฒนาแล้วก็คือต้องถึงปี 2050 ใช่ไหมฮะ จากนี้ไปมันต้องอีก 26 ปี นะครับถ้าเป็นประเทศกำลังพัฒนาเช่นจีนก็บอกเขาขอ 2060 อย่างเงี้ย แล้วถ้าเผื่อสงครามนิวเคลียร์มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเรานึกภาพสิครับว่าการลงทุนลงแรงแก้ไขปัญหาเรื่องของไอ้ global warming เนี่ยมันจะประโยชน์มากน้อยแค่ไหนในเมื่อโลกมันถูกทำลาย นะครับบอกมันร้ายแรงมันน่ากลัว แล้วก็เขาก็ยกตัวทรัมป์ยกตัวอย่างว่าลุงของตัวเองเนี่ย เป็น professor อยู่ที่ MIT และเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนิวเคลียร์เรื่องฟิสิกส์อะไรพวกนี้นะฮะ ก็บอกเลยครับก็บอกลุงเนี่ยเล่าให้ฟังเลยครั้งแรกเขาก็ไม่เชื่อนะฮะ ก็บอกลุงก็บอกเนี่ย ไอ้ suitcase กระเป๋ามือที่กระเป๋าหิ้วใบเล็กๆใบเดียวนี่นะครับ ถ้ามันเป็นระเบิดนิวเคลียร์เนี่ย มันสามารถระเบิดไอ้กรุง มหานครนิวยอร์กทั้งเมืองเนี่ยให้พังได้ภายในพริบตา นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยก็บอกไอ้เรือดำน้ำ ใช้พลังงานนิวเคลียร์เนี่ยทำไมมันอยู่ใต้น้ำได้เป็นปีๆครับ เพราะที่มันอยู่ใต้น้ำได้ปีๆไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเลยก็เพราะอะไรก็เพราะว่ามันใช้พลังงานนิวเคลียร์ซึ่งมีขนาดเท่ากับแท็บเล็ตนั่นเองนะ มันยังสามารถอยู่ใต้น้ำได้เป็นปีๆนะครับนะฉะนั้นมันร้ายกาจมันเหลือเกินนะครับที่ไม่ควรจะให้มันเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นเมื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยก็แน่นอนเรื่องของสันติภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับแล้วข้อสำคัญคืออะไรครับถ้าเผื่อว่า มันเกิด การร่วมมือหันหน้าเข้าหากันของบรรดาชาติมหาอำนาจทั้งหลายนี่นะฮะ ไม่ใช้ไอ้ตัวปัจจัยภูมิศาสตร์เป็นภูมิรัฐศาสตร์เป็นตัวตั้งเพื่อห้ามหันกันต่อสู้เอาชนะค้าการกันเนี่ยเป็นไงครับ ชาติมหาอำนาจเหล่านี้ก็จะหันหน้าเข้าหากันเพื่อร่วมมือกันในเรื่องอื่นๆได้ไง ตัวอย่างเช่นร่วมมือกันแก้ไขปัญหาเรื่อง global warming ซึ่งมันต้องอาศัยมติโลกนะครับมึงร่วมมือกันถึงจะทำได้ไหมฮะหรือแม้แต่เรื่อง pandemic อย่างกรณีการระบาดของไอ้โควิด -19 เนี่ยมันก็อาจจะมีโรคแบบนี้แต่ก็อาจจะเกิดขึ้นมาอีกในอนาคตใช่ไหมฮะซึ่งมันต้องเป็น global cooperation จึงสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะไอ้ global cooperation ถ้าเผื่อว่าคุณยังแยกขั้วแยกฝ่ายมีแต่สะสมอาวุธนะทุ่มเทอะไรเยอะแยะมากมายเพื่อทำให้ตัวเองเข้มแข็งกว่าตัวเองได้เปรียบกว่า นะครับแล้วก็สะสมไอ้อาวุธนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นอย่างมากอย่างที่เห็นกันอยู่นะครับถึงแล้วก็มีการถอนตัวมาจากข้อตกลงของการที่จะ ลดทอนอาวุธนิวเคลียร์นะครับที่เคยมีการตกลงกันเอาไว้นะครับนี่คือสิ่งที่ทรัมป์ได้ให้ความเห็นเอาไว้นะครับว่ามันน่ากลัวจริงๆนะครับก็บอกว่าทุกคืนที่นอนเนี่ยทรัมป์ก็จะมีปุ่มแดงอยู่ข้างๆที่นอน มันก็คือปุ่มกดนิวเคลียร์นั่นแหละนะฮะโอ้โหนอนไปมันก็เล่าอย่างมีชีวิตชีวามากนะฮะนั่นคือเรื่องแรกๆอ่ะแต่ว่าเขาพูดเนี่ยชั่วโมงกว่านี่หลายเรื่องมากที่น่าสนใจ นะฮะนอกจากไอ้ nuclear warming และน่ากลัวและอันตรายมากกว่า global warming นะนี่ความเห็นของทรัมป์นะฮะแต่คนเห็นต่างก็อาจจะเห็นต่างกันได้นะครับนะก็ยังพูดถึงเลยครับเขาบอกเนี่ยสิ่งหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เขารู้สึกขายหน้าแทนประเทศชาติอย่างมากก็คือการถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานของโจไบเดน บอกทรัมป์เนี่ย ก็บอกเขาเป็นคนที่ฝ่ายสันติ ก็เลยพยายามที่จะหาทางที่จะถอนตัวออกจากสงคราม ที่ไปบุกยึดอัฟกานิสถานนะฮะ เป็นเวลาถึง 21 ปี ก่อนที่ทรัมป์บอกว่าโอ้โหมัน enough มัน far more than enough นะฮะจะต้องเลิกแล้วต้องถอนตัวมาแล้วจึงได้เจรจากัน แล้วก็ระหว่างเจรจากันเนี่ย18 เดือนที่กำลังที่มีการค่อยๆเจรจาเพื่อนำไปสู่ข้อตกลงต่างๆเนี่ยทรัมป์บอกว่าไม่มีทหารอเมริกันตายเลยแม้แต่คนเดียว นะครับระหว่าง18 เดือนนั้นนะครับแต่ว่าพอมาเปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นไบเดนขึ้นบริหารประเทศเป็นไงครับ ถอนตัวมาอย่างละอย่างโอ้โหอย่างตาลีตาลานใช่ไหมครับนะลุกลี้ลุกลนนะแล้วก็สร้างความเสียหายมากมายและทรัมป์ก็ยังคุยต่อนะครับเขาบอกโอ้โหอาวุธที่คุณขนออกมาไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องไป cross check อีกทีนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ออกจากปากของทรัมป์นี่ต้อง cross check ทั้งสิ้นนะครับก็คืออะไรครับเขาบอกเนี่ยคุณยังปล่อยอาวุธ ทันสมัยของสหรัฐอเมริกาเนี่ย เหลืออยู่ในอัฟกานิสถานเนี่ยมูลค่าเนี่ย83 billion US dollar ครับนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบก็ดีรถถังก็ดีอาวุธทั้งหลายเนี่ยทันสมัยทั้งนั้น เพราะคุณขนออกมาไม่ทันเนื่องจากว่าเตรียมการไม่ดีใช่ไหมฮะแต่ทั้งที่ ตัวเองก็เตรียมการมาให้แล้วต้องเป็นดีๆนะฮะนั่นคือสิ่งที่ทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะว่ามันน่าขายหน้าเสียเกียรติภูมิของอเมริกาจริงๆนะครับคนจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ต้อง ช่วยกันใช้วิจารณญาณนะครับนะฮะแต่เรื่องต่อมาครับ ที่น่าสนใจมากก็คือ ความเห็นของทรัมป์ต่อบรรดาผู้นำทั้งหลายที่กลายเป็น ศัตรูหรือว่าฝ่ายตรงกันข้ามกับอเมริกาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปูตินก็ดีไม่ว่าจะเป็นสีจิ้นผิงไม่ว่าจะเป็นคิมจองอึนเนี่ยทรัมป์มีความเห็นยังไง นะครับปูตินไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาพูดมาเยอะแล้วนะ สองคนก็คือสีจิ้นผิงกับคิมจองอึนเนี่ยนะครับทรัมป์พูดในเชิงยกย่องเนี่ยอย่างที่ผิดสังเกตเลยผมไม่เอ๊ะทำไม นะครับว่าจึงให้เครดิตกันมากมายขนาดนั้นนะฮะ เพราะอย่างสีจิ้นผิงเนี่ยเขาบอกเขาไม่เคยเห็นคนที่ brilliant ขนาดสีจิ้นผิงนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือเวลาพูดอะไรแล้วเนี่ยนะครับพูดจริงทำจริง โชโชโชนะครับบัมบัมบัมผมจะใช้ศัพท์นี้นะฮะก็บอกไม่มีการใช้ไอ้ประเภทแบบอะไรครับเจรจาเพื่อเป็น tactic เพื่อเป็นเกมไม่ใช่บอกเขา บอกเวลาเจรจาสีจิ้นผิงไม่ใช่ game player นะครับพูดอย่างแล้วต่อมาก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้ว ก็มีปัญหาเราของแรงก็ตลอดต่อเนื่องนะครับไม่รู้ต่อว่าใครนะฮะ ก็บอกเนี่ย เขาก็เล่าประสบการณ์ว่าได้เชิญสีจิ้นผิงไปที่มาลาโกรีสอร์ท นะครับ ในปีแรกเลยที่ทรัมป์ขึ้นบริหารเป็นประธานาธิบดีของประเทศก็คือปี 2017 นี่นะฮะ ก็เชิญไปในเดือนเมษา ก็คุยกันโอ้โหก็บอกคุยกันออกรถนะฮะได้ประโยชน์มากมายนะครับแล้วก็ชมถึง นะครับบุคลิกของสีจิ้นผิงนะครับว่าเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ brilliant ยังไงถึงขนาดชมว่าถ้าเผื่อว่าฮอลลีวูดเนี่ยจะสร้างหนังขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสีจิ้นผิงเนี่ย คงจะหาดาราเนี่ยแสดงได้ยากลำบากมากเลยด้วยบุคลิกของสีจิ้นผิงนี่แหละฮะนะครับก็ได้พูดถึงแล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งทำให้คาร์สันเนี่ยหูผึ่งเลยนะฮะ ก็บอกเนี่ยระหว่างที่กินข้าวดินเนอร์กันเรียบร้อยแล้วคุยกันอย่างดีแล้วเนี่ยกำลัง กินของหวานกันอยู่ ก็คือช็อกโกแลตชีส นะครับเป็นไงครับระหว่างที่กินอยู่ทรัมป์ก็บอกกับสีจิ้นผิงว่าเนี่ย กำลัง ส่งขีปนาวุธ57 ลูกไปถล่มซีเรีย ซึ่งมีทหารของรัสเซียประจำการอยู่ แล้วก็เป็นฐานทัพนะฮะ ก็บอกเนี่ยกำลังถล่มอยู่เลยเนี่ยในขณะที่เรากำลังนั่งกินของหวานกันอยู่เนี่ย สีจิ้นผิงเนี่ยนะครับอุทานออกมาเป็นภาษาอังกฤษครับที่ทรัมป์บอกว่าสีจิ้นผิงเนี่ยพูดภาษาอังกฤษกับเขาเป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินสีจิ้นผิงพูดภาษาอังกฤษ คือคำว่าอะไรครับซึ่งทำให้คาร์สันเองก็โอ้โหแปลกใจว่าทำไมสีจิ้นผิงเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้นะฮะหรือทำไมพูดภาษาอังกฤษนะครับเพราะไม่เคยพูดใช่ไหมครับในเวทีสากลนี้นะฮะ สีจิ้นผิงพูดคำว่า repeat ช่วยพูดซ้ำอีกทีสิที่บอกว่าคุณกำลังถล่มไอซีเรียด้วย57ไอรู้สึกจะเป็นแพทริออตใช่ไหมฮะนะครับ ว่าทำจริงหรือเปล่านะอะไรหรือเปล่านะครับนะก็บอกเนี่ยทำจริงแล้วก็ได้ข่าวว่าทหารรัสเซียตายไปนับร้อยเลยที่ไปช่วยซีเรียรบอยู่นี่นะฮะนะครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวของเขาระหว่างเขากับสีจิ้นผิงนะฮะก็บอกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขา กับสีจิ้นผิงเนี่ยเคมีมันตรงกันมาก นะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือว่าโอ้โหจริงๆ I like him very much ฉันชอบเขามากนะ <laughs> ครับ แล้วต่อมาก็ พูดถึงกรณีของคิมจองอึนก็บอกเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ทำให้บรรยากาศในคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยแปรเปลี่ยนไปคนละที่คนละทางเลยกับช่วงก่อนหน้านั้นนะฮะ ทำไงครับก็บอกเนี่ย มีโอกาสได้ summit กับคิมจองอึนถึง2ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สิงคโปร์แล้วต่อมาที่ฮานอยแล้วก็ยังได้ นะครับไปพบกับคิมจองอึนคิมจองอึนก็พาทรัมป์เนี่ยข้ามไอ้เส้นขนาน38เข้าไปในแดนของเกาหลีเหนือเป็นครั้งแรกนะฮะที่ประธานาธิบดีของอเมริกาได้เข้าไปเหยียบเกาหลีเหนือนะครับนะในช่วงหลังสงครามเป็นต้นมานี่นะครับครั้งแรกๆเลยนะฮะก็บอกมันไม่น่าเชื่อว่าไอ้เด็กหนุ่มอายุ25 24 25ตอนที่ขึ้นมา เป็นประธานาธิบดีเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันจะฉลาดมันจะมีความสามารถมากขนาดที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็คุยกันถูกออกถูกคอมากก็บอกเนี่ยเขามีการ พูดเจรจาแบบทวิภาคีนะครับนะฝ่ายละ4คนนั่งเจรจากันแล้วก็คุยกัน4ชั่วโมงนะครับอย่างแล้วก็คุยกันได้เยอะแยะมากมายเรื่องราวต่างๆอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็บอกเนี่ยคนอย่างเนี้ยก็บอกไม่น่าเชื่อว่า คนที่เป็นทายาทการเมืองในรัฐบาลเผด็จการเนี่ย นะครับแล้วก็รุ่นที่3แล้วด้วยตั้งแต่ปู่นะฮะคิมอีซุงแล้วก็คิม จองอิลใช่ไหมครับนะจนมาถึงคิมจองอึนเนี่ยนะฮะ ก็บอกปกติแล้วเนี่ยในประเทศที่ใช้ระบบ การปกครองแบบเบ็ดเสร็จเผด็จการมากๆเนี่ย โอกาสที่ทายาทจะสานต่อได้ในยากลำบากมาก คือมักจะถูกโค่นล้มอำนาจไปซะก่อนนี่นะฮะแต่ว่าปรากฏว่าคิมจองอึนอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้แล้วก็กล้าแข็งแข็งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะกับนี่คือสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ในกรณีของคิมจองอึนนะครับ และต่อมาครับอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจคืออะไรครับ คาร์สันถามว่า มีความเห็นยังไงต่อการที่ไบเดนมาลงสมัครประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่ง ทรัมป์ตอบว่าไงครับเขาบอก he is unfit physically and mentally
Mentally ด้วยเหรอ
mentally ด้วยนะครับนะ
ไม่ใช่แต่
แล้วก็บอก แล้วถ้าเผื่อว่า ไบเดนเกิดลงไม่ได้เนี่ยเขาเห็นว่าใครควรจะลง
อืม
คุณวารินลองเดาดูว่า เขานึกถึงใครเป็นคนแรกครับ
ทรัมป์เนี่ยเหรอฮะนึกถึงใครเหรอฮะฝั่งเดโมแครต
ถึง ว่าถ้าไบเดนลงไม่ได้เนี่ยด้วยเหตุอะไรก็ตามเนี่ย ใครน่าจะเป็น คนแรกๆที่เดโมแครตจะต้องเอามาลง ไม่ลงแล้วอาจจะเกิดเรื่องถึงแม้ว่านะ
คู่แค้น คู่แค้นคนเดิมป่ะฮะฮิลลารีคลินตันป่ะฮะ ไม่ทราบ
บอกเคมาลาแฮร์ริส
อ๋อผมไม่อยาก ก็เห็นทรัมป์ไม่ได้มองกามาลาในสายตาอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลย
ไม่ได้อยู่ในสายตาแปลว่าเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นใครว่ามันถึงคิวอะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาบอกว่าคามาลาแฮร์ริสไม่ใช่คนที่มีความสามารถ
นั่นไง
นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ให้คามาลาแฮร์ริสลงเนี่ยเรื่องใหญ่ในพรรคเดโมแครต มันก็จะมีความขัดแย้งกันสูงล่ะเพราะอะไรครับเพราะว่า ranking อะไรของเขาเนี่ยมันก็ หาคนหนึ่งลงมันก็อาจจะนะครับก็คงจะตกลงกันได้ไม่ง่าย
อืม
และถ้าไม่ใช่แคมาลาแฮร์ริสเนี่ยซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนะถ้าจะลงจริงๆเนี่ยถามว่าคนต่อไปซึ่งคนที่ทรัมป์ชอบมากในพรรคเดโมแครต น่าจะเป็นใครครับคุณวารินเรามาช่วยกันคิดหน่อย
ทรัมป์ชอบด้วย
ชอบด้วยแล้วก็บอกเคยชื่นชมทรัมป์เคยบอกเนี่ย I like him I admire him he admire me คนนี้เป็นนักการเมืองอายุยังไม่มากนะครับแต่ว่าเป็น governor ที่น่าจะมีอนาคตยาวไกลในพรรคเดโมแครต
เหรอฮะ ใครฮะอาจารย์นึกไม่ออกครับ
เกวินนิวซัม
อ๋อ
ผู้ว่าของแคลิฟอร์เนีย
อ๋ออ่าฮะ
นะครับเพราะว่าคนเนี้ย น่าจะเป็นคนที่ลง มากๆในสายตาของเขา
อืม
นะครับและถ้าไม่ใช่คนนี้อีกล่ะคนต่อมานี่ใครครับ
อืม
เขาบอกว่าเขาเห็นว่าที่โจไบเดนไม่ฟิตเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เพราะเป็นเรื่องอายุนะอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญทรัมป์บอกว่าเขาเคยเจอคนอายุ85 90 95แล้วเนี่ยโอ้โหยัง very fit สามารถบริหารจัดการอะไรเยอะแยะมากมายได้ไม่ว่าทางธุรกิจหรือว่าทางการเมืองอะไรทั้งหลายนี่นะฮะ นะครับแต่ว่าไบเดนไม่ใช่นะ เขาเลยยกตัวอย่างใครครับบอกคนนี้อายุมากกว่าไบเดนและอยู่ในพรรคเดโมแครตด้วยและลงเนี่ยน่าจะทำงานได้ดีแล้วก็ยัง very fit นะฮะ
จิมมี่คาร์เตอร์เหรอฮะ
ลำดับดูอีกทีครับ เบอร์นีแซนเดอร์ส
โอ้ โอ้แต่อืมอ่าโอเคนึกออก
นะครับ
อืม
นี่แหละครับนี่คือความเห็นของทรัมป์นะฮะ
อืม
ที่ผมหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาคุยคุณวารินก็เพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะสลับกันไปสลับกันมาระหว่างพูดถึงโจไบเดนพูดถึงทรัมป์นะฮะเพราะตอนนี้กระแสมันเป็นกระแสโลกอ่ะนะฮะ
ครับครับ อืม
ถ้ามีเรื่องอะไรที่เห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วเอามาเล่าสู่กันฟังได้แล้วมันไม่ได้เป็นข่าวคราวมากในเมืองไทยนะฮะผมเองก็พอมีโอกาสเข้าไปดูใน
ครับ
YouTube ในตามที่ต่างๆติดตามอะไรต่างๆนี่นะฮะอย่างกรณีของ ทักเกอร์คาร์สันเนี่ยเขาก็มีสัมภาษณ์ และไอ้ คลิปที่ว่าดีนะครับที่วันพุธที่ออกเมื่อวันพุธที่แล้วเนี่ยภายในเวลา2 วันมีคนเข้ามาดูร่วม 300,000 คนนะ
อืม
ก็แสดงว่าทางนั้นมันเป็น ทักเกอร์คาร์สัน Tonight มันก็คือเป็นของเขาเองนะฮะ
ครับ
มันเป็นเว็บของเขาเองนะครับนะกับนี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะประเมิน มาเล่าสู่กันฟังนะฮะเพื่ออัปเดตแต่ว่าตอนนี้ทรัมป์เคลื่อนไหวอะไร นะครับ
เอ๊ะแต่กามาลาแฮร์ริสยังเป็น running mate ในสมัยนี้ด้วยไหมครับหรือว่าไม่ละฮะ
ไม่ยังไม่ได้ดูออกมา
ยังไม่ได้ประกาศนะครับ
แต่ ไม่ได้ประกาศออกมานะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะไม่เปลี่ยน
อืมอีกสมัยหนึ่งต่อละฮะอืม
นะครับ อีกสมัยหนึ่งนะครับน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับนะเพราะว่าไม่มีข่าวว่าไบเดนต้องการที่เอาคนอื่นมาผมว่าถ้าเปลี่ยนมันก็น่าจะแปลกละนะมันเหมือนกับเป็นการลงโทษนะครับ
อืม อืม อืม
เพราะว่ากามาลาฮาริสเนี่ยที่ไม่ค่อยมีผลงานอะไรต่างๆก็เพราะว่าคุณไม่ได้มอบหมายเขาไง
อืม
หน้าที่ของรองประธานาธิบดีเนี่ยคุณต้องมอบหมายเขาใช่ไหมครับนะ
ครับ
ไม่ใช่ให้คนทำงานเฉพาะเรื่องของไอ้ ceremonial อะไรต่างๆอย่างเดียวพิธีกรรมต่างๆอย่างเดียวใช่ไหมครับนะยิ่งคุณมอบหมายเขามากเท่าไหร่เขาก็จะมีบทบาทมากขึ้นเท่านั้นล่ะนะครับนะ
หรื
ครับ
อผมกำลังคิดว่ากำมลาเขาอาจจะเด่นในแง่ของ domestic แต่ว่าพอเรา พอเขาไม่ได้จับเรื่อง IR ปุ๊บเราก็ไม่ได้เห็นข่าวกำมลาแฮร์ริส ในข่าวต่างประเทศมากสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่าเธออาจจะถ้าเราอยู่ที่อเมริกาอาจจะเห็นข่าวกำมลาแฮร์ริสมากกว่านี้ก็ได้อาจจะได้รับมอบหมายงานที่เป็น
ด้วย ครับ
domestic หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอืม
ครับครับ แต่ว่ามันคงมอบหมายงานเป็นเรื่องๆไปใช่ไหมคงไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นอย่างที่เห็นอยู่
เพราะว่าชัดเจนมากว่าตอนมาเอเปกก็ดีหรือตอนส่งไปที่ญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยคือเราต้องพูดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยคือชัดมากว่าคุณกำมลาอ่านสคริปต์อะ อ่านจาก
อ๋อใช่ครับ
teleprompter อะคือต้องมีคนเขียนสคริปต์ให้อะครับ แม้แต่ตอนที่มาเอเปกที่บ้านเราก็แอนโทนีบลิงเคนก็ยังดูฉะฉานยังดูเข้าใจภูมิรัฐศาสตร์มากกว่ากามาลาแฮร์ริสซึ่งอาจจะพูดได้ไม่ถนัดปากเพราะว่าอาจจะถนัดกับงาน
ครับ
domestic มากกว่าหรือเปล่า
ครับ และอันนี้อาจจะต่างกับไบเดนเพราะไบเดนเนี่ยตั้งแต่สมัยเป็น senator นะฮะ
อืม
งานที่เขาถนัดมากก็คือเรื่อง foreign affairs เนี่ยทำมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเป็น
ใช่
senator เลยนะฮะ แล้วก็ตอนที่เขาเป็น
ใช่
vice president เนี่ยก็มีทีมงานต่างๆนะครับบลิงเคนก็ดีแจ็คซูลิแวนก็ดีอะไรก็ดีนะฮะ ล้วนแล้วแต่เป็นทีมงานเก่าที่ทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยเป็น senator ด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ
จึงไม่น่าแปลกใจที่คนเหล่านี้ได้ขึ้นมาช่วยงานของไบเดนกันยกทีมเลยนะครับอย่างได้เห็นอยู่นะครับนะ
อืมครับ
แต่ว่าข่าวล่าสุดวันนี้ก็คือไบเดนทรัมป์ ก็สามารถหลุดออกมาจากไอ้กรณีถูกฟ้องนะฮะ
อืม
ที่ 454 ล้านเหรียญนะฮะก็สามารถเอาเงินเอาบอนด์นี่นะครับไปค้ำประกันตัวเองที่มูลค่า 175 million US ดอลลาร์นะครับก็เรื่องนั้นก็คงไปต่อสู้กันนะเพราะว่า ตอนนี้กำลังอุทธรณ์อยู่นะครับนี่คือล่าสุดที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับว่าทรัมป์ได้ผ่านเรื่องนี้ให้อีกบอกหนึ่งนะครับนะ
ยังไม่ถูกอายัดทรัพย์ใช่ไหมครับ
มาดูกับยาทรัพย์ครับครับนะเพราะว่ามันยังเพราะต้องรอให้เพราะตอนนี้มันอยู่ใน appeal court นะฮะเป็นศาลอุทธรณ์นะฮะผมสู้กันต่อนะครับนะ
อืมครับอาจารย์ทิ้งท้ายเรื่องเฟดได้ไหมครับอาจารย์คิดว่าเฟดจะดำเนินนโยบายดอกเบี้ยยังไงครับจากนี้ไปของอเมริกาก่อนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยฮะ
ผมยังเชื่อว่าโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยมีสูง นะครับแต่ว่าจะเป็นช่วง ตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นไปหรือว่าในช่วงไตรมาส 3ไตรมาส 4ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันมีหลายๆตัวแปร ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตอนนี้อัตราการว่างงานก็เพิ่มขึ้นนะฮะก็เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วที่สำคัญมากก็คือการที่ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น core CPE นะครับ consumer personal consumer consumption expenditure core ก็คือไอ้พื้นฐานนี่นะฮะ
ครับ
ซึ่งมันอยู่ที่ 2.8% แล้วถ้าเป็น headline อยู่ที่ 2.5% เองนะฮะ ครับฉะนั้นไอ้หลายๆตัวแปรเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ย นะครับลงมาสัก2-3ครั้งเนี่ยนะฮะผมว่ายังมีโอกาสค่อนข้างจะมากนะฮะพอไม่งั้นแล้วเนี่ยมันก็คง <laughs> พอเราก็จะเห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ย คนอเมริกันจำนวนไม่น้อยเนี่ยออกมาเรียกร้อง ว่าอเมริกาน่าจะเกิด deflation หรือว่าเงินฝืด นะครับซึ่งอันนี้เป็นถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาก คนเท่าไหร่คนของคนอเมริกันนะทำไมเขาเรียกร้องหาเงินฝืดทั้งที่เงินฝืดเนี่ยมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายที่สร้างปัญหานะ
ครับ
เขาบอกเนี่ยสินค้าตอนนี้เงินเฟ้อมันชะลอตัวลงก็ตามเนี่ยนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ลงมาเหมือนช่วง 3-4 ปีที่แล้วไง แต่ว่ารายได้ของคนจำนวนมากมันไม่ได้เพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่สัดส่วนเดียวกันนะก็ทำให้ภาระค่าครองชีพต่างๆทั้งหลายเนี่ยเขาบอกโหยากลำบากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนชนชั้นกลางลงล่างนี่นะฮะ ก็บอกอยากต่อให้มันเกิด deflation ซะเลยนะครับแค่ disinflation ไม่พอนะครับต้อง inflation ต้อง deflation ของไม่ได้ถูกลง นะครับเพราะ deflation ก็คือ declining price ใช่ไหมราคาลดลงไปเรื่อยๆเขาจะได้มันจะได้ affordable สำหรับคนในระดับนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับและอันเนี้ยผมว่าถ้า ไบเดนไม่แก้ไขปัญหาให้ดีนะครับ ก็คงทำให้โอกาสที่จะ ชนะเลือกตั้งก็คงยิ่ง ยากลำบากเพิ่มมากขึ้นเพราะคนกลุ่มนี้น่าจะเป็นฐานของโจไบเดนใช่ไหมครับนะแต่ไหนแต่ไรมาใช่ไหมครับ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับดีครับครับ
สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์นะครับอยู่กับ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้เกาะติดเศรษฐกิจนะครับ